เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสุชัมบดีขาวขำ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมอาชีพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในชื่อโครงการ ปลูกไผ่ มีไม้ ได้อาหารโดยมีนายบุญเติมขาวขำ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายสง่าภักดี ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายดนัยขาวขำ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านผือเขตสอง ในการนี้ นายทวนช่างแคน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขือน้ำ พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และมีนายปกพลเครือแก้ว หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี เป็นวิทยากรให้ความรู้ ประชาชนชาวตำบลเขือน้ำ จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมโครงการณวัดป่าบ้านค้อ ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
พี่น้องนะคะในการอบรมนะคะในทุกๆรุ่นเลยนะคะ
ส่วนวัตถุประสงค์การจัดโครงการส่งเสริมอาชีพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีความรู้ ความเข้าใจในการปลูก ดูแลรักษาไผ่ การขยายพันธุ์ไผ่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ ความเข้าใจด้านการเกษตรตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการสร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะ
สองสาม